ปีนี้ 68 ปีแล้ว แล้วจากการที่ ผมขึ้นสะพานลอยหรือเดินขึ้นสู่ที่สูงเนี่ยนะทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมเจ็บเข่า แล้วหลังจากมีความรู้สึกว่าเจ็บเข่าแป๊บๆเนี่ยนะ รุ่งเช้าขึ้นอีกวันหนึ่งหลังจากกินข้าวแล้ว ผมก็ใช้ดีบูนเนี่ยกินเข้าไป 1 เม็ดนะแล้วใช้เวลาแค่ กินไป 3 วันเท่านั้นนะ ในความรู้สึกที่มีว่าอาการเจ็บเข่านั้น มันหายไปเลย มันหายเป็นปลิดทิ้งนะ ผมยอมรับเลยว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี้ยที่ชื่อว่าดีบูนเนี่ยดีจริงๆ ยอมรับเลยว่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะ แล้วก็อยากจะเผยแพร่ นะให้คนทั่วไปเนี่ยได้รู้ว่า สินค้านี้ดีจริงนะครับ เพราะว่าผมใช้ด้วยตัวเอง แล้วไม่มีใครมาว่าจ้างผม